สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งที่นี่ทุกอย่างคุณจะต้องได้รู้ คุณจะต้องได้ดู คุณจะต้องได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะ ใบนี้จากแบรนด์ Michael Kors ค่ะ หรือ เอ็ม เค ที่แอดมินจะใช้คำนี้บ่อยๆ รุ่นนี้เป็นโทสใบใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ใหม่ด้วย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ จะมีโลโก้ เอ็ม เค ตัวเล็กซ่อนอยู่ใน เอ็ม เค ตัวใหญ่ ตัวกระเป๋ารุ่นนี้ขนาดเท่าไหร่ จากซ้ายมือไปขวามือนะคะ จะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วครึ่ง ส่วนความสูง อันนี้ความสูงน่าสนใจค่ะ ความสูงจากบนลงล่างก็จะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วเช่นเดียวกัน ส่วนด้านข้างของตัวกระเป๋าก็จะมีความหนาอยู่ประมาณสัก ห้า นิ้ว เพราะฉะนั้น แอดมินซูมให้คุณดูแล้วว่ามีห่วง เมื่อมีห่วงแสดงว่ากระเป๋าใบนี้มีสายสะพายยาวมาด้วยค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้มีสายสองเส้นนะคะ สาย top handle แล้วก็สายสะพาย ตัวสายสะพายยาวนั้นเราสามารถถอดออกจากตัวกระเป๋าได้ คุณจะใช้แยกก็ได้คือจับแต่เฉพาะตัว top handle อย่างเดียว หรือใช้สายสะพายยาวแล้วใช้งานร่วมกัน เดี๋ยวหลังๆคลิปจะมีการออฟฟิศให้คุณดูนะคะ เราดูรายละเอียดด้านหน้าด้านข้างกันไปแล้ว ดูตรงก้นกระเป๋าบ้างค่ะ ก้นกระเป๋ารุ่นนี้ไม่มีปุ่มกันเปื้อนนะคะ แต่ถามว่าถ้าใส่ของแล้ววางกระเป๋าใบนี้จะล้มไหม ไม่ค่ะ ยืนยันนะคะ กระเป๋าวางอยู่ทรงค่ะ ตัวด้านหน้าช่องซิปตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้นะคะ บางใบจะเป็นแค่ซิปหลอก แต่สำหรับใบนี้ใช้งานได้จริง ส่วนสายที่แอดมินบอกนะคะว่าสามารถถอดได้ ปรับได้ กระเป๋าใบนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหน ใส่แท็บเล็ตค่ะ คุณมีแท็บเล็ต คุณมีโน้ตบุ๊ก คุณมี iPad ที่จะใช้ในชีวิตการทำงานประจำวันสามารถใส่ในกระเป๋าใบนี้ได้นะคะ แอดมินเอาฟิตให้คุณดูค่ะว่าสะพายไหล่เป็นกระเป๋าที่อยู่ประมาณไหน สะพายข้างกระเป๋าจะอยู่ประมาณไหน หรือถอดสายทั้งสองเส้น ถอดสายตัวสะพายนะคะ แล้วก็ใช้แต่ตัวหูจับจะอยู่ประมาณไหน ออฟฟิศให้คุณได้เห็นกันเลยค่ะ ตามบอกเลยนะคะที่นี่คุณจะต้องได้รู้ คุณจะต้องได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อ ส่วนตัวกระเป๋าใบนี้ถามว่าน้ำหนักเยอะไหมไม่ค่ะ เป็นกระเป๋าที่มีน้ำหนักเบา เนื่องจากว่าวัสดุที่หรือว่า material ที่เป็นโลหะมีน้อยมากๆอยู่ที่แค่ซิปเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวห่วง ไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในก็มีความสำคัญนะคะ ภายในของกระเป๋ารุ่นนี้มีช่องซิปอีกหนึ่งช่อง เนื่องจากว่าด้านบนเขาเป็นตัวกระดุมไม่มีซิป เลยทำซิปภายในมาให้คุณพร้อมกับช่องได้ใส่ของ ถือว่าเป็นกระเป๋าใบหนึ่งค่ะ ถ้าคุณต้องการใช้งานเขาเพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณกระเป๋าใบนี้เหมาะมากๆค่ะ ถูกใจชอบใจทักทายกันมาได้นะคะ กระเป๋าจาก ยู เอส เอ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ